สวัสดีค่ะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาปลูกนะคะ เจ้าอาริโอลงพอตแบบนี้กันนะคะ เริ่มกันเลย มาค่ะ ต้นแรกนะคะ ด้วยความที่วันนี้ นิกกี้ไม่ได้เป็นคนปลูกเองนะคะ นิกกี้ก็จะมี professional นะคะ อีกท่านหนึ่งปลูกให้ วันนี้นิกกี้อัดคลิปค่ะ เพราะว่าเป็นวันหยุดนะคะ ก็เลยอาจจะแบบว่าปลูกด้วยความรวดเร็วเลยนะคะ ไม่ต้องแบบว่ามีลีลาอะไรมากมาย อันนี้นะคะก็เป็นการปลูกเจ้า คอชชู Ooibo นะคะ ตัวนี้ ไม้ต้นนี้ก็อายุประมาณ 3 ปีนะคะ แล้วก็วิธีการปลูกอันนี้เราจะปลูกทั้งหมด 9 ต้นนะคะ เราก็คำนวณแล้วก็นับมาแล้วนะคะว่าเราใช้ กระถางแบบนี้นะคะ แล้วก็ปลูกก็คือให้โขดลอยขึ้นมาแบบนี้ เห็นไหมคะว่าเราจะไม่ได้จิ้มน้องหรือว่าคุ้ยดินให้เป็นรูนะคะ แต่เราจะใช้ ตัวไม้นะคะ มันก็คือไม้ลูกชิ้นนั่นแหละค่ะ ที่อันใหญ่หน่อยนะคะ คือเหมือนกับแทงนำลงไป สังเกตไหมคะ แทงนำลงไปแบบนี้ค่ะ คือรากเขาก็จะไม่ช้ำ เพราะเราไม่ได้กดเหมือนเราก็วางลงไปอะค่ะ เหมือนเป็นแบบตัวนำไม้ลงไปนะคะ เนี่ยค่ะ เราก็จะปลูกรอยประมาณนี้นะคะ ส่วนผสมของดินหรืออะไรดินปลูกเนี่ย นิกกี้ก็ทำไว้ให้ดูในคลิปอื่นๆแล้วเนาะ ก็ย้อนดูคลิปได้นะคะ หรือว่าถ้าใครยังแบบว่า อยากได้คลิปผสมดินเพียวๆ เดี๋ยววันไหนนิกกี้มีเวลานิกกี้จะมาทำให้นะคะ อันนี้ก็คือเป็นการปลูกนะคะ ในพอตเล็กๆนะคะ ไม่ใหญ่มาก แล้วก็จะปลูกประมาณนี้นะคะ แล้วก็เราก็จะโรยด้วยหินภูเขาไฟนะคะ ทุกคนเบอร์ 00 นะคะ อย่างที่บอกค่ะ โรยแบบนี้คือ นิกกี้ต้องการให้มันมีความแห้งนะคะ คือไม่ชื้น แล้วก็ ตรงโขดของเขามันก็จะแบบไม่มีคราบอะค่ะ หรือแบบอีกทางหนึ่งซึ่งมันก็เป็นหลักการของเรานะคะ หมายถึงหลักการในสวนเรานะคะ ไม่แน่ใจว่า มัน เขาเรียกว่า มันขัดแย้งกับความคิดของใครหรือเปล่านะคะ ก็คือเพื่อที่จะไม่ให้โขดเนี่ย มันมีคราบ แล้วก็ด้วยความที่มันแห้งเนี่ย มันก็จะไม่เกิดการเหมือนเน่าทางคอดินหรืออะไรพวกนี้ค่ะ แล้วมันก็ทำให้โขดอะค่ะ ไม่เป็นคราบแล้วก็สวยงามด้วยนะคะ หมายถึงความสวยงามของโขดนะคะ เราก็จะโรยหินภูเขาไฟเบอร์ 00 แบบนี้ไปก่อนนะคะ จัดเล็กน้อย จัดให้ต้นเขาอยู่ ตรงๆนะคะ ก็ไม่ต้องปลูกชิดขอบมากค่ะ ปลูกประมาณนี้ อันนี้ก็ถือว่าโอเคแล้วนะคะ มีเอียงเล็กน้อย <laughs> จัดเล็กน้อย ค่ะ เสร็จแล้วเราก็ โรยค่ะ อันนี้ก็ ไม่ใช่ ดินญี่ปุ่นนะคะ <laughs> ไม่ใช่ดินญี่ปุ่นนะคะ เป็นหินเลยค่ะ อย่างที่มีพี่ท่านหนึ่งถามมาว่านิกกี้ทำไมนิกกี้ใช้หินล่ะ เห็นหลายๆสวนน่ะ โดยส่วนใหญ่อะเกือบทุกสวนเลย เขาใช้ ดินญี่ปุ่นกัน ซึ่ง ก็ คือ มาถามว่าเป็นความชอบส่วนตัวไหมก็ไม่ใช่ค่ะ คือตัว ดินญี่ปุ่นนะคะ เราก็โรยนะคะ แต่อันเนี้ย เหมือนกับว่าไม้มันยังไม่โตมากอะค่ะ มันยังต้องการความชื้นที่สูงอยู่ การโรยหินก็คือเป็นการ เหมือนกับว่าให้ความชื้นมันคุมความชื้นได้ในระดับหนึ่ง อันนี้ก็อย่างที่บอกนะคะ ก็ เป็นการกระทำของสวนเรานะคะ คือ ทุกคนก็อย่าเพิ่งไปคิดว่ามันเป็น คิดว่ามันเป็นข้อมูลแล้วกันนะคะ แต่ถามว่ามันเป็นข้อเท็จจริงขนาดไหน ทุกคนต้องเอาไปลองทำดูนะคะ ว่าการโรยหินแบบนี้ มันช่วยให้ ไม้มีความชื้นเยอะ หรือเปล่านะคะ แต่การโรยหินแบบนี้ส่วนใหญ่นิกกี้จะใช้กับไม้เล็กนะคะ จะไม่ได้ใช้ไม้ใหญ่ ไม้เล็กของนิกกี้ก็หมายถึงไม้แบบอายุ2ปีถึงไม่เกิน4ปีอะค่ะ 3ปีครึ่ง 4ปีประมาณนี้นะคะ ถ้าใหญ่ขึ้นไปก็ ใช้ดินญี่ปุ่นเหมือนกัน นะคะ เล็กโลเล็ก ถ้าสมมติเล็กเป็นแบบไม้เริ่มปลูกเริ่มเพาะ หรือว่าเพาะเสร็จแล้วเอามาแยกพอต การโรยก็เป็นดินญี่ปุ่นเหมือนกันนะคะ จะไม่ใช่หินแบบนี้นะคะ เราก็ไม่ได้โรยเยอะเท่าไหร่หรอกค่ะ โรยแค่แบบ คุมดินไว้ เพื่อคุมเจ้าหินภูเขาไฟไว้นะคะ เพราะว่า ถ้าเราแบบว่าโรยแค่หินเคยเห็นอีกบางเพื่อนนิกกี้บางคนอะ โรยหินภูเขาไฟเบอร์00เลยแล้วก็ไม่โรยตัวหินตัวนี้ค่ะ มันก็จะมีปัญหาหินภูเขาไฟมันก็จะมีหลายเกรดเหมือนกันนะบางเกรดอะหรือบางแหล่งที่เขาซื้อมาพอลดน้ำไปสักพักหนึ่งอะมันจะมีคราบ คือสีมันจะเปลี่ยนแล้วมันก็จะติดกันเป็นก้อนๆแบบเหมือนเราแบบ เอาไม้ลูกชิ้นไปทิ่มจิ้มจิ้มอ่ะมันจะแข็งติดกันหนึบๆเหมือนสาคูติดกันเลย นะคะ แล้วก็คืออันนั้นก็คือเขาก็ไม่โรยแต่อันเนี้ยคือนิกกี้ใช้หินภูเขาไฟเบอร์00เสร็จแล้วก็โรยด้วยหินแบบนี้อีกรอบนึงก็คืออย่างน้อยเนี่ยมันก็คุมความชื้นในดินได้ด้วยแล้วก็ช่วยในเรื่องของเวลาเรารดน้ำอ่ะมัน เจ้าหินภูเขาไฟมันก็จะไม่ติดกันแต่ของเราเราก็ใช้เกรดที่มันไม่มีปัญหาเรื่องการติดหรือสีเปลี่ยนนะคะแล้วก็คือเรื่องของแบบมันกระเด็นนะคะคือแบบว่าบางคนอาจจะแบบ อยู่กระถางอยู่ในองศาที่แบบเหมือนน้ำมาแรงไปหน่อยอะไรอย่างเงี้ยมันก็อาจจะแบบ หินกระเด็นได้นะคะตัว ดินภูเขา หินภูเขาไฟเบอร์00กระเด็นได้เจ้าหินตัวนี้มันก็จะช่วยค่ะมันก็จะช่วยเหมือนแบบ ช่วยประคับประคองหน้าดินได้นะคะ อันนี้เราก็เก็บรายละเอียดเรียกเขาเรียกว่าเก็บความเรียบร้อยนะเก็บรายละเอียดนิดหน่อยนะคะต้นไหนที่ดูว่ามันต่ำไปนะคะเราก็สามารถที่จะ ดึงเขาขึ้นมาได้เหมือนกันนะคะประมาณนี้ อันนี้ค่ะก็ถือว่าเป็นการเสร็จแล้วนะคะ สำหรับการปลูกพอตเล็กๆ9ต้นแบบนี้นะคะใครมีคำถามหรือข้อสงสัยก็สามารถถามไว้ได้ใต้คลิปนะคะ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามค่ะแล้วเดี๋ยวคลิปหน้ามาชมการปลูกเป็นพอตเล็กๆแบบนี้อีกนะคะสวัสดีค่ะ